ไป ไปเนปาลกลับมาถึงวัด เกือบค่ำเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ ไปกับไปกับทีมคณะหมอศิริราชพยาบาล ทีมคณะหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ คงรวมประมาณสักห้าสิบคน แล้วก็ทางคณะ ลูกศิษย์ลูกหาที่ไปด้วยไม่ว่าในกรุงเทพใน ในสกล ปะปนกันไปก็อีกยี่สิบกว่าก็ประมาณเกือบแปดสิบคน ไป ปรากฏว่า ทีมคณะหมอ ก็ไปผ่าตัดเปลี่ยนหัวเข่าให้ชาวเนปาลได้ถึงสามสิบสองคน อีกสามคนนี่ปรากฏว่าอีกคนหนึ่งความดันสูง ให้ยาก็ความดันก็ไม่ลง ก็ผ่าไม่ได้อีกคนหนึ่งก็ปรากฏว่าเป็นโรคหัวใจ ก็ผ่าไม่ได้อีกคนหนึ่งเลือดจางก็ผ่าไม่ได้ ผ่าไม่ได้ไปสามคนแต่ว่าการตรวจดูแลรักษา แล้วก็จ่ายยา ให้แก่คนไข้ ทั้งหมดเจ็ดร้อยสามคนนุ่น เพราะนั้นไป ทีมคณะไปทำงานในในเนปาลตามรอยพระบรมศาสดา เรียกว่าก้าวแรกของพระบรมศาสดาเกิดขึ้นมาจากเนปาลที่ลุมพินี เราก็เลยไป คัดกรองเอาพวกที่พวกยากไร้ ที่ ถ้าเราไม่ไปทำให้เขานี่ตลอดชีวิตเขาก็ยังไม่มีโอกาสเลย ไม่มีโอกาสที่จะเดินหรือหรือจะใช้ชีวิตของเขาเป็นคนปกติได้ เพราะว่าในฐานะของเขายากไร้ พวกที่มีฐานะดีเขาก็ไปผ่าที่ต่างประเทศ หลั่งไหลมาผ่าที่ประเทศไทยเยอะแยะเหมือนกันคนที่เขามีฐานะ แต่พวกระดับนี้เขาไม่มีฐานะเขาก็ไม่มีโอกาสเลย เพราะฉะนั้นเราก็ระลึกถึง พระคุณของ ของ ชาวเนปาลซึ่งเป็นสายเลือดของพระพระพุทธเจ้า และสถานที่เกิดของพระพุทธเจ้า ก็คือเนปเอ่อก็คือลุมพินี โครงการนี้ก็เลยเป็นโครงการก้าวแรกของพระบรมศาสดา ที่พระบรมศาสดาของเราอุบัติเกิดประสูติที่ที่นั่นจุดนั้น เราก็ไปทำที่นั่น แต่นี่โรงพยาบาลหลวงเนี่ย เราไปตรวจแล้วตั้งหลายๆโรงพยาบาลแล้วใช้ไม่ได้มันมันไม่มีความพร้อมแล้วก็เล็ก แล้วก็สกปรก ความสะอาดไม่พอ ก็ต้องไปได้ไปเช่าโรงโรงพยาบาลเอกชนซึ่งก็ว่าดีที่สุดเลยแหละโรงพยาบาลสิทธัตถะ แต่แอร์ก็ไม่มีหรอก <laughs> เปิดพัดลมวิววิววิวอยู่โอ้ยเหงื่อไหลไคลย้อย เออแล้วก็ห้องก็แคบ หมอผ่าตัดนี่พลิกตัวก็ไปชนกันหันตัวหันหน้าก็ไปชนกันอะไรอะไรไปไปนั่นเนี่ย ก็เรียกว่าแต่ว่าก็ได้รับความสนใจจาก ทางสาธารณสุขทางหมอเนปาลอย่างยิ่ง ก็ได้มาร่วมพวกหมอพวกพยาบาลก็ได้มาร่วมแล้วก็ได้มาอบรมทางซูมกันอีกเยอะแยะไป แล้วก็มีหลายคนที่ที่ตั้งจิตเจตนาปรารถนาต้องการมาเรียนต่อที่ประเทศไทย มาอบรมที่ประเทศไทยเรา แล้วก็ท่านรัฐมนตรีก็ให้ความสนใจท่านทูตก็ให้ความสนใจ ทั้งมาทั้งมาร่วมงานด้วยทั้งมามาขอสัมภาษณ์ด้วยขอพูดคุยอะไรอะไร สื่อมวลชน หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ โทรทัศน์แทบทุกช่องมีแต่ตีข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ เป็นข่าวใหญ่ของประเทศชาติของเขาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ครั้งนี้เราไปในนามของชาวพุทธ ไปนามไปในนามของประเทศไทย ซึ่งทำให้ชาวเนปาลเขาก็เกิดมีความอัศจรรย์อย่างยิ่งเขาไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้พอผ่าผ่าเสร็จ ออกจากห้องผ่าตัดนี่ให้เดินเลยให้เดินโชว์เลย เนี่ยเขาไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ ทีแรกทีแรก เขาก็เขาก็ไม่ค่อยเชื่อเขาก็ถอยถอยหลังเหมือนกันแม้แต่คนไข้ ก็ไม่ยอมมาตามนัด แต่พอพอพอเห็นชุดแรกผ่านแล้วเดินได้โอ้ยต่างหลังไหลมารับไม่ไหวไม่ไหวตอนนี้ รับกันไม่ไหว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ดีงามมาก เราก็บอกว่าเราไปนี่ ตามตามพระราชดำริของในหลวงรเก้าที่ท่านมีแนวคิด ในการพัฒนาประเทศชาติพัฒนาประชาชนคนทั่วไปเนี่ยโดยการพัฒนาของท่านก็คือการพัฒนาต้องการให้เขายืนอยู่ด้วยปีแข้งเขาเองได้ นะไม่ใช่ว่าเราหยิบยื่นไปให้เขาให้เขาให้เขาเขาก็เลยงอมืองอเท้าไม่คิดจะพัฒนาไม่คิดจะจะสามารถทำไปด้วยทำนี่ได้มีแต่งอมืองอเท้าแบมือขอแบมือขอแล้วคนให้ให้เมื่อไหร่ถึงจะเต็ม ในหลวงรอเก้าท่านว่าเราไปให้แหละถมเมื่อไหร่จะเต็มแต่แทนที่เราจะเอาไปถมไปถมพระองค์ท่านก็ไปดูไปสำรวจดู ไปสถานที่ต่างๆมีตัดจัดโครงการพระราชดำริไปแนะสอนให้เขาหรือไปไปพัฒนาไปเปลี่ยนแปลงอาชีพของเขาให้เหมาะต่อสถานที่นั้นเหมาะต่อบุคคลประเภทนั้น แต่ไปปลูกต้นอะไรปลูกพืชหรือปลูกผักปลูกอะไรต่ออะไรต่างๆนานาหรือจะพัฒนามีอาชีพอะไรต่ออะไรต่างๆพอเขาสามารถยืนอยู่ด้วยปีแข้งของเขาเองได้คือสามารถทำทำด้วยตัวของเขาเองได้ประกอบเป็นกิจการงานอาชีพของเขาได้เราก็ไม่ต้องไปเอาไปให้เขาอีกเพราะเขาสามารถหาด้วยแสวงหาด้วยปีแข้งของเขาเองได้ อันนี้เหมือนกันวงการแพทย์เหมือนกันนะการดูแลรักษา เราก็มีแนวคิดแต่นี่คือไปอบรม ไปอบรมพวกหมอพวกพยาบาลต่างๆทั้งหลายในเนปาลเนี่ยให้เขาให้เขาตื่นตัว ตื่นตัวที่จะยกระดับของเขาพัฒนาตัวของเขาเองให้มีความสามารถขึ้นมาเพราะฉะนั้นพอไปเนี่ยพอให้เห็นผลงานแล้วก็ทางหมอก็ให้ประชุมประชุมอบรมทางซูมด้วยทางไอ้มาดูของจริงมามาทำด้วย ก็เกิดเป็นความสนใจตื่นตื่นตัว ตื่นตัวในวงการแพทย์ของเนปาลอย่างอย่างมากทีเดียวเลยไป มีความรู้สึกอย่างนั้นเพราะเขาต่างหลั่งไหลมาที่พักที่โรงแรมของเราเนี่ยที่เราพักพักอยู่ที่โรงแรมต่างหลั่งไหลมาขอสัมภาษณ์ต่างหลั่งไหลมาขอเรียนรู้อะไรต่ออะไรโอ้เยอะจนจนกระทั่ง แทบจะไม่ได้พักผ่อนกันเถอะไป เพราะฉะนั้นวันกลับมานี่รู้สึกว่าแต่ละคนแต่ละคนเจ็ดสิบแปดสิบคนนี่ มีแต่รู้สึกว่าชักจะ ชักจะเจ็บคอมีแต่ละคนบ่นว่าเจ็บคอเจ็บคอแล้วก็เนื้อตัวลุ่มๆแล้วก็เริ่มจะมีไอก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอีกเหมือนกัน หลวงพ่อกลับมาลงเครื่องบินที่ที่สุวรรณภูมิก็รู้สึกระคายคอแหละ ระคายคอแล้วก็ปวดขมับปวดหัว จี้จี้อยู่โอ้ยมาถึงก็ฟ้าฟ้าทลายโจรเลยถูกไหม ใส่เข้าไปสี่เม็ดแล้วก็ยาพ่นคอยาฆ่าเชื้อพ่นคอ พ่นกันอยู่แต่พอมาเที่ยงคืนก็รู้สึกมีอาการไอขึ้นหน่อยนึงก็พ่นคอพ่นคอไปพอเช้าสว่างมาก็ยัดอัดยาเข้าไปอีก อัดยาเข้าไปเมื่อวานนี้อัดยาทั้งวันเลยถูกไหม เออพอพอตอนเย็นกลับมาก็รู้สึกอ่อนล้าแข้งขาอ่อนเนื้อตัวอ่อนเพลียอยู่ก็เลยโอ้เมื่อคืนนี้โอ้ไปศาลาไม่ไหวหรอวะ บอกให้ท่านบำรุงนำพาหมู่คณะสวดมนต์ไหว้พระกันแล้วกัน เพราะว่า ทีมคณะทำงานเนี่ยโอ้ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ ตีห้า ตีห้าให้พวกหมอกินข้าวกันเสร็จแล้วก็ออก ออกไปทำนู่น เข้าเพลก็เข้าเที่ยงก็นู่น เปลี่ยนกันออกไปกินออกไปกินแล้วกลับมาทำงานไอ้พวกที่ที่ทำงานอยู่พวกชุดแรกออกไปออกไปกินเปลี่ยนทยอยกันไปกินอย่างนั้นนี่ ตักใส่จานเนี่ยพูดเฟ่ยืนกินเลยเดี๋ยวไป แล้วก็ทำไปถึงนู่นถึงสองทุ่มนู่น จึงได้กลับเข้ามาที่พัก พอกลับมาที่พักเนี่ยไปเข้าห้องประชุมไปอบรม ไปไปอบรมไปสอน พวกพวกหมอทั้งเนปาลก็ทั้งซูมทั้ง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 เห็นหน้ากันทั้งทั้งด้วยตัวตนเองแหละทั้งซูมทั้งอะไรต่ออะไรอีกพวกหมอทั้งนู้นก็ศึกษาเล่าเออศึกษาเรียนอบรมเป็นจำนวนเป็นร้อยเดี๋ยวไป เสร็จแล้วพออบรมเสร็จแล้วนู่นยังต้องวิ่งไปโรงพยาบาลอีกไปดูคนไข้อีกเดี๋ยวว่าให้มั่นใจว่าคืนนี้เนี่ยหมอไม่อยู่นี่จะมีความปลอดภัยอะไรต่ออะไรต่างๆกลับมาถึงที่พักเที่ยงคืนตีหนึ่งนู่น กว่าได้นอน มาถึงออกมาอาบน้ำอาบท่า <laughs> นอนไม่รู้ว่าตีเท่าไหร่ตีห้าไปอีก <laughs> เหมือนกับเครื่องจักรโอ้ยมันเนี่ย ที่ว่า โรงพยาบาลโรงพยาบาลที่เราไปใช้เขาเขาปิดโรงพยาบาลเลยนะไม่รับคนไข้เลยห้าวัน เขาปิดเลย เออโรงพยาบาลสิทธัตถะนี่ปิดปิดโรงพยาบาลปิดไม่รับคนไข้เลย ห้าวันที่เราไปใช้เขาอยู่ไปนั้นเขาก็เขาก็มีน้ำจิตน้ำใจแล้วพอวันกลับ พอวันกลับรุ่ง สายเราจะขึ้นเครื่องบินกลับ แต่พอตอนเช้าเนี่ยพอตอนเช้ามืดอ่ะทางโรงพยาบาลก็โทรมาว่าเมื่อคืนนี้มีคนไข้ไปล้มในห้องน้ำกระดูกตะโพกหัก เลยเขาส่งฟิล์มมาแล้วก็โทรมาพวกหมอคนนี้บอกเอ้าจะต้องต้อง กลับไปกลับไปทำให้ไหมหมอทางนู้นเขาว่าเขาเขาทำได้เขาสามารถทำได้ เพราะว่าผ่าแล้วก็ใส่เหล็กแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปสองตัวอะไรต่ออะไร หมอเขาว่าเอ้าถ้าไม่พร้อมถ้าไม่มั่นใจบอกนะเขาจะได้รีบกลับไปรีบบินกลับไป แต่ทางนู้นเขารับเขารับยืนยันว่าเขาทำได้ ทำได้พวกเราก็เลยกลับกันไม่ต้องย้อนกลับไปอีก พวกหมอก็เลยเออได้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  ได้กรณีศึกษาแล้วว่าเมื่อเราทำให้เขาแล้วเนี่ยเราจะต้องอบรมในการให้ให้ให้พยาบาลอะไรต่ออะไรดูแล ใกล้ชิดกับคนไข้เลยเพราะทางนู้นเนี่ยเขาเขาเขาก็นั่งอยู่มาเนี่ยคนไข้เนี่ยก็พวกพยาบาลก็ไม่ได้มาคอยพยุงมายกมาอะไรต่ออะไรเหมือนบ้านเราเนี่ย คนไข้ช่วยตัวเองไป เพราะฉะนั้นหมอเขาบอกโอ้ต่อไปไม่ได้แล้วแบบนี้ ก็ในขณะนั้นต้องให้พยาบาลกำกับเลยจะเดินไปจะไปห้องน้ำจะไปไหนอะไรทำอะไรต้องต้องมีพยาบาลจับตัวไปเลยแบบนั้น ก็เลยได้กรณีศึกษาอันหนึ่ง อันนี้ก็ก็นับว่าโครงการนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่ง ก็เชื่อเถอะว่าหลวงพ่อก็คงจะหอบบุญมาเยอะแจกจ่ายบุญไปนะ ก็น่าศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนแล้วทั้งผู้ที่ได้ให้ความร่วมมือเพราะว่าทุนที่ใช้จ่ายในครั้งนี้เนี่ยก็อาศัยทุนจากผู้ใจบุญคือคณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายนี่แหละบริจาคมาใช้จ่ายในในทุนครั้งนี้เพราะว่าคนหนึ่งคนหนึ่งเนี่ยหัวเข่าคนหนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยค่าเครื่องอะไรค่าอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยก็คงประมาณสักสามแสนนู่นแหละรายละเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำทำถึงสามสิบกว่าราย แล้วก็ แล้วก็ ตรวจรักษาอีกแต่พวกหมอนี่พวกหมอนี่ไม่ได้สักบาทหนึ่งต้องลางานตัวเองด้วย พวกโรง พวกหมอที่ไปไปทำพวกหมอพวกพยาบาลนี่ก็หลายหลายโรงพยาบาลหลายหลายแห่ง แล้วเลยต้องพวกโรงพยาบาลเอกชนก็มีโรงอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพก็มีอยู่โรงพยาบาลไอ้ไอ้กรุงเทพไอ้ไอ้ชัยนา ไอ้ที่ ที่อะไรต่ออะไรโรงพยาบาลไอ้สมิติเวชโรงพยาบาลอะไรต่ออะไรต่างๆมีทั้งนั้นน่ะลางาน ลางานไปร่วมเป็นจิตอาสาร่วมกันทำ เพราะฉะนั้นต่างคนต่างก็หอบบุญกลับมาแล้วก็มาแจกบุญหลวงพ่อแจกบุญให้ทุกคนเนอะ เออเอาให้บุญหนุนส่งมีชีวิตที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็อยู่ดีมีสุขมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตตลอดไปด้วยกันทุกท่านทุกคนเออ